ปีกไก่น้ำแดงนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นปีกไก่น้ำแดง ปีกกลางไก่ สาวเกลือเม็ดสักครู่ค่ะ แล้วนำไปล้างสัก 2-3 น้ำ จะหมักปีกไก่ไว้ก่อนนะคะ ใช้ส้อมจิ้มให้พรุนนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเวลาเราหมักเครื่อง เครื่องจะเข้าถึงข้างใน พริกไทยดำกระเทียมหอมใหญ่อย่างละหน่อยค่ะ ไก่ครึ่งกิโลนะคะ กระเทียม2กลีบใหญ่ หอมใหญ่ครึ่งหัว พริกไทยครึ่งช้อนชาพอละ พริกไทย กระเทียม หอมใหญ่ อย่างละหน่อยนะคะ โขลกให้ละเอียดแล้วก็หมัก ที่เรานำไปโขลกแล้ว3อย่าง พริกไทยดำ กระเทียม หอมใหญ่ อย่างละหน่อยเนี่ย โขลกแล้ว ก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆ เช่นว่า เกลือป่น น้ำมันหอย ผงปรุงรส แล้วก็ซอสพริก ไก่ครึ่งกิโลนะคะ เกลือ2หยิบมือค่ะ หยิบมืออย่างเงี้ย ประมาณ 1.5 กรัม ประมาณนี้นะคะ เกลือจะใช้อยู่ประมาณ 1.5 กรัม ช้อนนี้จะเป็นช้อนใหญ่หน่อยนะคะช้อนส้อมที่ใหญ่หน่อย น้ำมันหอย1ช้อนผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรสนิดนึง ขยำแล้วเข้าตู้ไว้ก่อนค่ะ ไก่ที่หมักนี้เข้าตู้1ชั่วโมงนะคะแช่ไว้ในตู้เย็น1ชั่วโมงค่ะ ไก่ที่เราหมักได้ที่แล้วเราจะมาลงมือทำปีกไก่น้ำแดงด้วยกันนะคะ ทำไปด้วยกันดูไปด้วยกันค่ะส่วนผสมไม่มีอะไรมาก มีแป้งสาลีแป้งสาลีอะไรก็ได้ค่ะ มีซอสพริกซอสมะเขือเทศผงปรุงรส น้ำมันหอย หอมกระเทียมแค่นี้แหละค่ะ อันนี้ใส่แป้งสาลีค่ะ ชามใส่แป้งสาลีกะไก่ครึ่งกิโลเราก็จะใช้แป้งอยู่ประมาณ4ช้อนประมาณนี้ค่ะ สาลีอะไรก็ได้นะคะตั้งกระทะแล้วก็ไก่นี่ชุบ แต่น้ำนี่เอาไว้นะคะน้ำนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่เป็นซอสนะ ใส่เป็นน้ำซอสที่เราจะลงไปผัดนะคะ อันนี้ออกแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ คลุกแป้งแล้วลงทอด คลุกให้แป้งเกาะเกาะหน่อยนะคะ คลุกคลุกคลุกให้แป้งเกาะเกาะ เวลาทอดใช้ไฟแรงหน่อยนะคะไก่จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ เหลืองประมาณนี้แล้วก็ขึ้นได้แล้วค่ะ กระเทียมจีนทัก3กีบโขลกละเอียดแล้วก็เจียวก่อนค่ะไม่ต้องเหลืองนะคะ ไม่ต้องถึงกับเหลือง เริ่มส่งกลิ่นหอมดีแล้วใส่น้ำลงไปนิดนึง โดยเอาน้ำราดผ่านชามไก่นั่นนะคะ ชาม เอาน้ำเพิ่มลงไปในชามหมักไก่ ตอนนี้ใส่เครื่องเลยค่ะ ซอสพริกน้ำมันหอยผงปรุงรส ซอสมะเขือเทศแล้วแต่ว่าจะชอบอะไรมากน้อยนะคะ ของเราปีกไก่ครึ่งกิโลเราจะใส่ ซอสพริก3ซอสมะเขือเทศ2ของช้อนโต๊ะนะคะ ซอสมะเขือเทศ ตอนนี้ปรุงเครื่องเลยค่ะทานชูรสใส่ชูรส ใส่รสดีชูรสน้ำมันหอย หอมกับกระเทียมที่หมักไก่สุกดีแล้วลดไฟลงค่ะ ให้เหลือการเดือดน้อยๆ นำไก่ที่เราทอดไว้ลงไปเลยค่ะฝาปิดไว้ค่ะตอนนี้ เราจะเคี่ยวเขาไว้แบบนี้สักพักหนึ่งค่ะ ไฟอย่าแรงนะคะ ให้เหลือน้ำขลุกขลิก เคี่ยวจนน้ำงวดดีแล้วนะคะ ชิมดูค่ะ ชิมรสที่เราชอบ ชอบหวานตัดน้ำตาลนะคะ ที่บ้านขอใส่นิดหน่อย ดีแล้วค่ะ ประมาณนี้แหละ คลุกคลิกหน่อยๆ ปีกไก่น้ำแดงเสร็จแล้วค่ะ ปีกไก่นุ่มๆ รสชาติเข้มข้น นุ่ม อร่อยค่ะ ทำง่าย ไม่ยุ่งยาก ส่วนไหนก็ได้ อยู่ที่เราชอบนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ